อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด ท่านเท่านั้นที่ตัดสินใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับผมสวัสดีสมาชิกที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นทางพิชิตตัวเลขกันอีกเช่นเคยนะครับ มาพบกันในช่วงตอนเช้าของวันที่ 29 เมษายน 64 ตรงกับวันพฤหัสบดีนะครับ ในคลิปนี้ก็เหมือนเดิมเนาะก็มีข้อมูลดีๆมาอัปเดตมาแบ่งปันให้กับสมาชิกทางช่องได้รับชมกันอีกนะครับ ก็เหลือเวลาอีก 2-3 วันเท่านั้นเนาะสลากก็จะทำการออกรางวัลแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้ข้อมูลครบเนาะแอดก็จะนำข้อมูลมาแบ่งปันให้เรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่ 2 พฤษภาคมเลยในคลิปนี้ก็จะมีข้อมูลนะครับผมของแอดกิ่งขนมปักกิ่งที่ ในงวดที่ผ่านมาให้เข้าชุด 3 ตัวโต๊ดนะครับแล้วก็จะมีข้อมูลของนาคาพยากรณ์เลขเด่นบนยอดเฮงนะครับหลัก 10 ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์แล้วก็จะมีข้อมูลของเลขเด่นล่างอาจารย์ยศนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายสำนักที่แอดจะมาแบ่งปันข้อมูลในคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ให้แอดด้วยนะครับ เราไม่รอช้าเนาะเรามาเริ่มรับชมข้อมูลในคลิปนี้กันเลยนะครับ เรามาเริ่มที่ข้อมูลของเลขเด่น 10 หน่วยบนอินทรีย์พเนจรนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานั้นก็ให้ไม่ผ่านนะครับในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับในงวดนี้จะมี 7 3 6 และก็ 0 ประจำในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นี้นะครับใครที่ขอเข้ามาเนาะก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่น 10 หน่วยบนอินทรีย์พเนจรด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งบนล่างแอดคนโคราชรักไก่ชนนะครับซึ่งเป็นอีกข้อมูลหนึ่งที่เดินดีกันมาหลายงวดเลยนะครับสถิติไม่ธรรมดาเลยเนาะในงวดที่ผ่านมาให้เข้าเลขวิ่งนะครับให้เข้าเลขวิ่งล่าง 6 นะครับและนอกจากนี้ให้เข้าเลขวิ่งบน 8 ด้วยนะครับบนก็ออก 87 ล่างออก 56 เนาะในงวดนี้ก็ให้มาที่เลขวิ่งบนล่างจะเป็น 6 และก็ 9 นะครับใครที่ติดตามของแอดคนโคราชก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากแอดคนโคราชด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลข ชุดนะครับเลขชุดสรุปบนล่าง แอดสายฟ้าในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเฉพาะเลขวิ่งนะครับให้เข้าเฉพาะเลขวิ่งล่าง 6 ในงวดนี้ก็จะมีชุด 3 ตัวบน 3 ชุดนะครับผมให้มาที่ 286 476 และก็ 461 นะครับชุดล่างก็จะมี 12 16 18 และก็ 19 นะครับอย่าลืมตัดเล่นชุด 2 ตัวกันด้วยนะครับกันพลาดเนาะ ใครที่ติดตามของแอดสายฟ้าก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดสายฟ้าด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของลุงแป้นนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็ไม่ผ่านนะครับผมในงวดนี้จะมีชุด 3 ตัวบนนะครับผมทั้งหมด3 ชุดด้วยกันเนาะให้มาที่ 079 677 แล้วก็ 461 นะครับแล้วก็ชุด 2 ตัวให้มาที่ 79 นะครับ 58 89 แล้วก็ 40 ประจำในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นะครับใครที่ติดตามใครที่มี FC ของลุงแป้นก็มาเซฟมาแคปหน้าจอเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากลุงแป้นด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งล่างสายอู่ทองนะครับซึ่งงวดนี้แอดก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะเพิ่งจะนำงวดนี้มาแบ่งปันให้เป็นงวดแรกนะครับก็จะเป็นเลขวิ่งล่าง 3 นะครับแล้วก็จับคู่ได้จะมี 31 32 และก็ 39 นะครับใครที่ชอบเนาะก็อย่าลืมที่จะมาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้นะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสายวิ่งล่างอู่ทองด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขวิ่งล่างอาจารย์ตีเล็กนะครับเหมือนกันก็เป็นสูตรใหม่ใช้งวดนี้เป็นงวดแรกนะครับก็จะเป็นเลขวิ่งล่างให้มาที่ 3 ตัวเดียวนะครับ ชุดนี้อาจจะตรงใจกับสมาชิกทางช่องเนาะ ก็หลายท่านเลยที่ชอบเลขวิ่งล่าง 3 นะครับก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขวิ่งล่างอาจารย์ตีเล็กด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของชุดล่างตรงๆรัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าตัวกลับอีกแล้วเนาะให้เข้าตัวกลับล่าง 65 นะครับผมในงวดนี้เราก็มาลุ้นกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นะครับก็จะมีชุดล่างตรงๆทั้งหมด 25 ชุดด้วยกันเนาะตั้งแต่ 20 จนถึง 99 นะครับใครที่ติดตามของล่างตรงๆเพชรบูรณ์ก็มาแคปหน้าจอมาจดเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากชุดล่างตรงๆเพชรบูรณ์ด้วยนะครับถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปก็ลองหาเลขดับล่างที่น่าเชื่อถือมาลองตัดกันดูนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนและก็เลขเด่นล่างอาจารย์ยศนะครับก็เลขเด่นบนนี้ในงวดที่ผ่านมาแอดก็ไม่เคยเห็นนะครับผมเพิ่งจะเห็นงวดนี้เป็นงวดแรกส่วนเลขเด่นล่างนั้นให้เข้าจริงนะครับให้เข้าเลขเด่นล่างจะเป็น5ล่างก็ออก56นะครับในงวดนี้ก็ให้มาที่เลขเด่นบนจะมี3และก็8นะครับและก็เลขเด่นล่างก็จะมี3และก็4นะครับใครที่ติดตามของเลขเด่นบนล่างอาจารย์ยศก็ มาจดเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นบนล่างอาจารย์ยศด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของรัฐบาลแอดกิ่งขนมปักกิ่งนะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมานั้นเนาะก็ให้เข้า78เป็นตัวกลับของ2ตัวบนนะครับแล้วก็เข้าเลขเด่นบน7นะครับและก็นอกจากนี้เนาะให้เข้า877เป็นชุด3ตัวโต๊ดบนนะครับก็ถือว่าให้เข้าครบทั้งชุดบนเลยในงวดนี้มาแบ่งปันข้อมูลให้เหมือนเดิมนะครับจะมีเลขเด่นบนล่างฟันไปที่2รอง6นะครับแล้วก็จะมีชุด2ตัวบนล่างทั้งหมดนะครับ8ชุดด้วยกันให้มาที่23 24 25 26 63 64 65 แล้วก็66นะครับแล้วก็จะมีชุด3ตัวบนทั้งหมด16ชุดด้วยกันเนาะก็ให้มาตามนี้เลยนะครับใครที่เป็น FC ของแอดกิ่งขนมปักกิ่งก็อย่าลืมที่จะมาเซฟมาจดเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกิ่งขนมปักกิ่งด้วยนะครับส่วนชุดนี้เนาะจะเป็นชุดรัฐบาลใช้สูตรยี่กี่คำนวณนะครับก็จะมีเลขเด่นบนล่าง3รอง9นะครับแล้วก็ชุด2ตัวบนให้มาที่บนล่างเนาะให้มาที่31นะครับ39 32 19 12 แล้วก็92นะครับส่วนชุด3ตัวก็ให้มาตามนี้เลยนะครับใครที่ชอบสูตรไหนก็ เลือกเอาเลยนะครับว่าชอบสูตรไหนเนาะขอขอบคุณข้อมูลจากแอดกิ่งด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของหลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์นะครับซึ่งในงวดที่ผ่านมาไปขึ้นบนหลัก10 8เนาะในงวดนี้เราก็มาแก้มือกันใหม่นะครับซึ่งในงวดนี้ประจำในงวดวันที่2พฤษภาคม64นะครับให้มาที่หลัก10ล่างจะมี2 6 แล้วก็8นะครับใครที่ชอบเนาะก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากหลัก10ล่างอาจารย์เอกสิทธิ์ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของเลขเด่นบนยอดเฮงนะครับในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าจริงเนาะให้เข้า7ทั้งหลักร้อยและก็หลักหน่วยบนนะครับบนก็ออก787ในงวดนี้ให้มาที่เลขเด่นนะครับเลขเด่นบน 0 1 แล้วก็ 3 นะครับ ไม่ปักหลักเลยนะครับ ใครที่ติดตามของเลขเด่นบนยอดเฮงก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากเลขเด่นยอดเฮงด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของแม่จำเนียนลอตเตอรี่นะครับผมในงวดที่ผ่านมา ก็เป็นข้อมูล 10 เลขขายดีประจำในงวดวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับ ก็ให้เข้า 56 เป็นชุด 2 ตัวล่างตรงๆนะครับ ให้เข้าอันดับที่ 9 เนาะในงวดนี้ก็จะมีทั้งหมด 10 อันดับเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี 29 นะครับ 89 68 59 58 35 28 64 79 แล้วก็ 02 นะครับ ประจำในวันที่ 10 วันที่ 2 พฤษภาคม 64 นะครับ เป็นข้อมูล 10 เลขขายดีนะครับ ใครที่ติดตามของ อาจารย์ท่านนี้ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากแม่จำเนียนลอตเตอรี่ด้วยนะครับ มาต่อที่ข้อมูลของนาคาพยากรณ์อาจารย์ตุ้ยนุ้ยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าเลขเด่นบน 8 นะครับ และก็นอกจากนี้ให้เข้า 87 เป็นชุด 2 ตัวบนตรงๆเหมือนกันนะครับผมในงวดนี้อาจารย์ตุ้ยนุ้ยก็มาอัปเดตเพิ่มเติมให้แล้วนะครับ จะมี เลขเด่นในตารางจะมี 3 8 1 9 4 แล้วก็ 6 เนาะแต่จะเลขเด่นไปที่ 3 นะครับ แล้วก็ 9 นั่นเอง แล้วก็จะมีชุดจับคู่จาก ในตารางเนาะก็จะมี 38 นะครับ 34 36 31 นะครับ 98 94 96 และก็ 91 นะครับ ชุดเน้นก็จะมี 38 แล้วก็ 94 นะครับ ก็เป็นข้อมูลของนาคาพยากรณ์อาจารย์ตุ้ยนุ้ยนะครับ ใครที่ติดตามของอาจารย์ท่านนี้ก็มาเซฟมาเก็บข้อมูลเอาไว้เลยนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์ตุ้ยนุ้ยนาคาพยากรณ์ด้วยนะครับ แอดก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชม แล้วก็แวะมาให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆเลย แล้วก็ใครที่มีคำถามหรือว่า อยากให้แอดนำของอาจารย์ท่านไหนมาลงให้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แอดก็จะไปอ่านแล้วก็ไปหามาเพิ่มเติมให้ในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ